นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เดินทางมายังศาลอาญาก่อนที่จะเปิดเผยว่าศาลได้นัดไต่สวนมูลฟ้องคดีที่เป็นโจทก์ยื่นฟ้องนางสาวรัชนกศรีนอกสสกทมพรรคประชาชนและนายสหัสวัตคุ้มคงสสชลบุรีพรรคประชาชนในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาโดยเรียกค่าเสียหาย ห้าสิบ ล้านบาทกรณีพาดพิงสำนักงานประกันสังคมซื้ออาคารสกายนายในราคา เจ็ดพัน ล้านบาทเมื่อครั้งตัวเองดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะโดยเหตุผลที่ฟ้องหมิ่นประมาทเพราะว่าต้องการที่จะพึ่งพากระบวนการยุติธรรมเนื่องจากการเป็นสสหากตั้งข้อสงสัยก็มีช่องทางในการตรวจสอบนักการเมืองอยู่แล้วแต่หากกล่าวหาทางสื่อสังคมออนไลน์หรือผ่านสื่อมวลชนก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าเป็นการกล่าวหากันลอยๆไม่มีหลักฐาน
แต่ถ้าประเด็นนี้มันมันเกินเกินที่จะเยียวยานะบุคคลบุคคลสองท่านนี้เกินที่เยียวยา เราก็ต้องให้กระบวนการกระบวนการศาลยุติธรรมเป็นที่พึ่งของผมผมก็ไม่รู้จะพึ่งใครนะฮะผมพึ่งสื่อมวลชนได้ไหมล่ะก็ได้แค่พูดพูดออกข่าวไปเฉยๆแต่สิ่งหนึ่งที่จะตัดสินได้ว่า สิ่งที่เขากล่าวหาหมิ่นประมาทผมใส่ร้ายผมเนี่ยผมเป็นบุคคลสาธารณะเอาผมยอมรับสามารถวิจารณ์หรือ ที่จะตำหนิติเตียนได้หมดในการทำงานแต่ไม่ใช่กล่าวหาใส่ร้ายคือถ้าสงสัยหรือตั้งข้อสงสัยก็สามารถที่จะยื่นช่องทางต่างๆเช่นปปช.ตรวจสอบนักการเมือง
นายสุชาติกล่าวอีกว่าวันนี้ทนายฝ่ายจำเลยที่สองก็คือนายสหัสวัตเนี่ยติดว่าความคดีที่ศาลอื่นจึงขอเลื่อนการไต่สวนฝ่ายจำเลยเป็นวันที่ สิบหก มิถุนายนเวลา สิบสามนาฬิกาตัวเองจึงขึ้นเบิกความฝ่ายเดียวค่ะเนื่องจากว่าได้เตรียมหลักฐานต่างๆมาพร้อมแล้วค่ะ